โอเคก็สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม flight sim 2018 นะครับ คลิปที่แล้วพูดผิดเยอะ พูดผิดเลยอะพูดชื่อเกมผิดอะ โอเค ตอนนี้ผมหายไปนานเลยนะ ไปเก็บเงินมา นี่ซื้อลำใหม่ละ มาลองดู เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยฮะ โอเค เราไปที่นิวยอร์กกันไปใกล้ๆ ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่ได้นะ โอเคเต็มตัวนำเครื่องขึ้นกัน
The flight attendants will let you know when we reach an altitude where it's
เดี๋ยวภายในเครื่องบินผมให้ดูได้เดียวนะ ชึบ ตอนนี้ผมรอเพื่อนผมทำอยู่นะ เขาทำช่องชื่อว่า PMS TV เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ ขึ้นให้เลยตรงนี้ โอเค PMS TV ช่วยกันไปติดตามด้วยล่ะ ไม่รู้จะทำตอนไหนแหละ ทำไมมันช้าจังอะโอ้ใจร้อนใจร้อน ฮะ ซิ่งเลยซิ่งเลย <coughs> อย่าตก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  อย่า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  โอเคเกือบไปแล้ว ต้องหมุนตัวกลับมาโอ้ แรกบอกให้มาทางนี้เนี่ย โอเคหมุนกลับครับ เรียบร้อย เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยโอเค ขึ้นมาแล้วเราต้องเอาความสูงกี่ฟีตดี ขัด ประมาณ 10,000 แล้วกัน 10,000 12,000 โอเค โอ้โหวิวสวยมากเลยครับ ภาพโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็แรงนะแรงอยู่นะ ความแรงนะประมาณเท่าไหร่400ไหม ลองดูแรกๆเนี่ย โอเค อีก400กิ450โล
Flight 3439,
นี่ครับ รอบนอกของเครื่องบิน
Yankee, make the right turn at Golf and hold short of runway 4 left.
โอเคแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วมาแล้ว มันน่าจะกระค้างแน่เลยมันน่าจะค้างอ่ะ น่าจะค้างแน่เลยผมก็ต้องเช็คดูนะครับบางทีมันจะหยุดเองอ่ะ หรือไม่ก็ไปกดผิด ขออภัยนะครับ คนนี้แล้วกัน นี่ภายในเครื่องบินสวยนะสวยนะ เนี่ยเนี่ยมันดีกว่ารุ่นเครื่องเก่าอ่ะ คือต้องขออภัยทุกคนนะครับ ผมเปลี่ยนมุมมองบ่อยไม่ได้นะ ต้องค่อยกด งั้นมันจะหยุดอะ คลิปที่แล้วคือเป็นอย่างเงี้ยมันจะหยุดเองอะ ใช่แล้วก็มันจะไม่ถึงสถานีด้วยเนี่ย โอ้ย ลงยากมากเลย โอเคโอเคต้องใจเย็นต้องใจเย็น เย็นใจเย็น ใจเย็นครับผม โอเคโอเคประมาณนี้แหละ ผม คือประมาณนี้แหละ ขออนุญาตนะครับ <coughs> คลิปที่แล้วผมไปโดนอะ โอเค ช่วยติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะ PFS TV Mix Channel ทาบาซ่า TV เดี๋ยวขึ้นให้เลย โอเคเราจะนำเครื่องลงได้นะขออนุญาตไม่เปลี่ยนมุมมองครับ มันไม่งั้นคลิปผมไปโดนปุ่ม จะต้องเช็คตลอดเลยนะ คลิปที่แล้วที่มันหยุดไปเลยคือนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละฮะ ผมไปโดน ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอเคเดี๋ยวมันจะลงเองอัตโนมัตินะครับไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบก็จ้าแล้ว รอเกือบละเกือบลืมละเกือบลืมละ โอเคโอเค ต้องใจเย็นเล่นเกมเครื่องบินต้องใจเย็น เล่นเกมเครื่องบินต้องใจเย็นครับผม ได้ไหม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 ต้องลุ้นเอา ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ โอเคได้
Seatbelts fastened.
โอ้โหใจเต้นเลย
Stowed until the seatbelt sign has
โอเคไปทางนี้ไปทางนี้ ถึงแล้วครับ สถานีเรียบร้อยแล้ว <coughs> มันเจ็บคอเลยโอเคถอดเข็มขัด นี่ครับเครื่องบินเราเป็นความสามารถทะลุรถได้ สุดยอดไปเลย โอเคเรากำลังเอาเครื่องไปจอดนะครับ แล้วด้วยความที่ผมใจร้อนฮะไปแล้ว ชืบหยอกหยอก ชืบชืบชืบ จอดเลยครับโอเค โอเคจบคลิปกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบอย่าลืมไปติดตามช่องผมช่องเพื่อนผม PMS TV ทาบาซ่า TV แล้วก็ Mix Channel นะครับ โอเค บาย